ศรัทธา
ตอนนี้น้องจอยมาตี้แมคโครนะเจ้า จะมาซื้อของไปทำโรงทาน ขอบคุณคุณมิก เพื่อนมิกกี้ตวยนะเจ้า ตี้ว่าอันฮอมเงินมาบริจาค ก็จะซื้อเป๋นอันเจเล่นะเจ้า เป๋นวุ้นเย็น จะได้เย็นเจี๊ยบเลย
เอาเก้าอี้เปิ้นน่ะ ก็นั่งก็มีอะเก้าอี้
ทำพิธีขอน้อมเรียนเชิญมายังประรำพิธี คุณบัวศรี ดวงขันคำ ข้าวกินแห้ง เหนื่อยมาจากหลายวันนะครับ จากหลายวันจะบอก
นายวิ นายวิกอ บ้านนายพิชาติ นางสาวนภาวรรณ ของเด็กชายธนากร
TM ล้านนา
วันนี้ โอ้ ทีมงานมา
ปัจจยโยวิปากปัจจโยนาคาปะสุติภวันตุเต
ติ๊บลงจากสวรรค์จันฟ้าติ๊บบัดนี้เทวดาเอาไฟติ๊บเยาะเยี่ยงย่างลงมา เป็นไฟติ๊บอันยะหยาดงามวิลาศแล้ว นี่ละเด้อ บอกไฟดอกบอกไฟเตียน เช่นแต่พระเวสสันตระว่าเมื่อพระนางมัทรีได้ถึงแก่วิสัญญีเต้าลบ จะได้ส่งสการแปลงทิพยพิมานปราสาทออกในธรรมทีทั่ว บอกไฟจะภาคกัน ให้หันบ้องบอกไฟใหญ่มองใดใหญ่มองอันนะคุณว่า บัดนี้ นกหัดบินไปถึงหิมพานต์พุ่นแล้ว บอกไฟน้ำตกตาดใสเย็นวิลาศงามดังแก้วดูหากได้เปล่งแสงออกมาสีขาวดังน้ำใส สีเขียวดังมรกตสีแดงดังทับทิมแก้วโคใส่แสงแก้วแดงเป็น สถาบัพกัววันนี้ชุดใหญ่ ตี 2แน่นอน สลาพอด้วยกันกับมือ เดี๋ยวก่อนต้องเปลี่ยน อ้าว แต่เดี๋ยวก่อนเด้อ บอกไฟมันบ่เสี้ยงเตื้อ <laughs> จะฉีดก็บ่ได้เตื้อ เดี๋ยวก่อน สลาตั้งเข้าปีกนกเลย ตั้งเข้าปีกนกตังบน ฉีดตั้งเข้าไป ปีกนกตังบนตี้ฐาน ฉีดเข้าไป ฉีดตี้ฐานปราสาทเลย